ว่าผิวหนังกับลำไส้ของเราอ่ะมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เราจะเห็นว่าทำไมบางคนบอกว่ากินอันนั้นเราสิวขึ้นกินอันนู้นแล้วผื่นเห่ออะไรเงี้ย มันจริงไหมหรือว่าเรามโนไปเอง ซึ่งความจริงแล้วมันมีเหตุผลที่อธิบายได้จากสิ่งนี้แหละค่ะ เราเรียกว่า Skin and Gut Microbiome Axis นะคะ เราดูรูปนะคะ จากด้านล่างก็จะเป็นรูปของลำไส้เนาะ เราจะเห็นว่ามันจะมีอะไรต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรากินอะไร dietary component lifestyle ของเรา หรือว่า prebiotic antibiotic หรือพวกยาต่างๆเนี่ยที่เราจะต้องสัมผัสอยู่เนี่ยมันก็จะสามารถที่กระตุ้นให้ gut microbiome เนี่ยมันเสียสมดุลได้ ลำไส้เราก็จะมีความผิดปกติใช่ไหมคะ พอบริเวณลำไส้ผิดปกติตัว dysbiosis gut microbiome ที่มันเสียสมดุลเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะ absorb เข้าไปทะลุผ่านลำไส้ แล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่ circulatory system แล้วก็ไปที่ผิวหนังได้ พอไปที่ผิวหนังแล้วทำยังไง ก็จะทำให้ผิวจากที่ healthy skin กลายเป็นผิวที่เป็น dysbiotic skin และถึงจุดนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้เกิด skin disease ที่มัน active ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ psoriasis สะเก็ดเงินนะ หรือว่า atopic ภูมิแพ้ผิวหนังมี eczema เห่อกินนมกินไข่แล้วผื่นเห่อนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของ acne rosacea เรื่องสิวด้วยเหมือนกัน และในเรื่องของ alopecia areata อันนี้ผมบางก็เกิดได้เหมือนกัน ดังนั้นนะคะมันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันระหว่างลำไส้กับผิวหนัง เพราะนั้นถ้าเราอยากให้ผิวสวยไม่มีสิวเราก็ต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินของเราด้วยนะ มี metabolize หรือว่าอาหารอะไรนะคะที่สามารถกระตุ้นผ่าน gut แล้วทำให้เกิด skin disease effect ขึ้นมาได้ ถ้าในแง่ของการเกิดสิวนะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่ทั้งหมด 2 อย่างด้วยกัน ก็คือ Western Diet และอีกอันก็คือเป็น High Glycemic Load Diet นะคะ Western Diet อะไรก็อย่างเช่นพวก Ultra Processed Food ก็คือพวก อาหารแปรรูปต่างๆ เช่นพวกขนมขบเคี้ยวหรือว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่า refined sugar ก็คือน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ พวกนี้มันมักจะผสมอยู่ในพวกน้ำอัดลมอะไรเงี้ย บางคนกินน้ำอัดลมเยอะๆ ก็ทำให้สิวกระตุ้นสิวเห่อได้นะคะ ส่วนในกลุ่มที่เป็น glycemic load เนี่ยก็อาจจะเป็นพวก dairy product พวกนม fatty อาหารที่มันๆ หรือว่าช็อกโกแลตที่มีผสมนม แต่ว่าถ้า dark chocolate นี้ก็จะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการกระตุ้นนะคะ อาหารนะคะที่เป็น high glycemic load มีส่วนทำให้เกิดสิวได้ยังไงนะคะ ก็จากแผนภูมิกราฟนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวอาหารที่เป็น high glycemic load เนี่ยจะออกฤทธิ์ผ่านทาง IGF-1 นะคะทำให้มีการกระตุ้น androgenic receptor มากขึ้น สุดท้ายจะทำให้มี seborrheic lipogenesis มีการสร้างน้ำมันผิวมากขึ้น มี keratinocyte proliferation มากขึ้น สุดท้ายก็ทำให้เกิดสิวมากขึ้น ดังนั้นถ้าใครที่กินขนมหวานๆของหวานๆเยอะๆ อาจจะลองลดอาหารกลุ่มที่เป็นหวานๆนี้ดูสัก 1 เดือนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลดแล้วเนี่ยสิวเราลดลงก็แสดงว่าเราเนี่ย มีสิวที่อาจจะเกิดจากอิทธิพลของในเรื่องอาหารอันนี้นะคะ แต่ถ้าคนที่ลดแล้วไม่เกี่ยวก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกัน